วันนี้เรามี แก้วมังกรมาให้ โพเงินด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินครับผม วันนี้ นำ เอฟ ซี ทุกท่าน มาที่บ้านหัวนาคำนะครับผม มาพบกับ เด็กชายโพเงิน โอ้โห สวัสดีครับพ่อรูปหล่อ นี่ครับ เราเอาสับปะรด ที่ขันเงินไม่กินนะครับ เอามาให้ โพเงินด้วยนะครับ เอาไปผูกลักใส่ ผูกปุ่นบอกไปเลย เดี๋ยวเราตามไปนะครับ นี่ครับขันเงินไม่กิน เราก็ต้องเอามาให้โพเงินครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ให้สีดอโพเงินนะครับ วันนี้ขนมาให้หมดเลยนะครับ สาวขันเงินของเราไม่กินนะครับ วันนี้เราก็เลยเอามาให้โพเงินนะครับ นี่ฮะสับปะรด เยอะเลยนะครับ แบ่งๆน้องเขากินนะครับ เพราะว่าขันเงินไม่กิน <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ สงสัยจะปวดฟันมากกว่ามั้งครับ ไปที่หลักของโพเงินนะครับ ดูพ่อรูปหล่อเราเดินเข้าหลักแล้วนะครับ ตามไปที่หลักของเขาเลยนะครับ โอ้โห ถึงที่แล้วนะครับ บาด ให้ยาเหมือนนั่นนะ โอ้โห อุ้ย ให้ยาไหม สุดยอดอีหลีว่ะ ถึงหลักมาก็กินเลยนะครับ พ่อหนุ่มน้อย โอ้โห กินดีมากๆนะครับ โอ้ มีการตกใจอีก <laughs> จักมัดน่ะ
สาม ซุมื้อกินสองมัด
สามแบกเลยนะ
สามมื้อสี่คนเหรอวะ
โอ้โหกินโหดเกินอันเงินได้กินสองคาบพุ่นนี่นี่
อันนี้สอง มัดแล้วบ่ค่อยอิ่ม
สุดยอดครับดูพ่อเขาบำรุงนะครับผม โอ้ สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับ วันนี้เรามี แก้วมังกรมาให้ โพเงินด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่านะครับ กินไหมครับ <laughs> ครับก่อนเร็ว ครับก่อน ชูงวงด้วยครับรอรอ เออแน่นอนแน่นอนเยี่ยม เขากินไหมครับ น้องเขากินไหมครับ ก็ต้องขอบคุณ เอ ฟ ซี นะครับ ทาง TikTok นะครับคุณวาจา วารุณีนะครับผมที่ให้ผลไม้ให้ แต้มมาซื้อผลไม้ให้น้อง นะครับ ขอให้ถูกหวยเยอะๆกว่าเดิมนะครับผม งวดต่อไปขอให้ได้เจ็ดหลักนะครับ อ่ะอันนี้กินบอลเนี่ย เขาพาแล้วนะ ของเขาเทลงนี่กองกัน เจ็บบับบับ ดูก็เสียวๆเหมือนกันนะครับดูสายตาของเขาเล็งควานหลายนะครับ นี่คือคู่ปรับเก่านะครับ เราต้องใจใหญ่กว่านะ ตอนนี้กำลังชั่งใจกันอยู่นะครับ ถ้าควานไม่อยู่นี่สงสัยแน่ โอ้โหเขาโต ขึ้นมากๆแล้วนะนี่ ท่วมหัวโอ้โห ขอบคุณครับ ครับก่อน ครับก่อน เป็นจังได เสียงน้ำเสียงน้ำเออ เออเมื่อแล้วบ๊ายบาย กินดีมากๆนะครับผม พ่อหนุ่มรูปหล่อของเรากินดีมากๆเลยนะครับ โอ้โห โตไวกินไว สมบูรณ์มากครับ แข็งแรงมากนะครับเดี๋ยว สักวัน เดี๋ยวจะพาน้องไปเล่นกับ เจ๊ขันเงินนะครับ ตอนนี้ ซุ้มใต้สะพานก็ มีอยู่สามเชือกแล้วนะครับเพราะว่าพังพี่ดาว เอามารักษาอยู่ที่ซุ้มใต้สะพานนะครับ เป็นฝีนะครับที่ตูดนะครับ เดี๋ยวจะพา น้องๆโพเงินไปเยี่ยมซุ้มใต้สะพานนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับ ว่างๆก่อนนะครับ พ่อควานจะว่างวันไหนไม่รู้นะครับ โอ้ยกินหญ้าสุดยอดเลยครับ เป็นงานอดิเรกเป็นงานที่ถนัดมากของโพเงินนะครับ ยืนกินอย่างเดียวนะครับ พ่อพายรูปหล่อของเรานี่ โตเร็วมากครับ แต่ก็สู้ ภูผาไม่ได้นะครับภูผาเขาโตเร็วกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าภูผาเขา เลี้ยงดีแต่น้อยเลยครับ มีพี่เลี้ยง ช่วยด้วยนะครับภูผาไม่เหมือนกับโพเงินนะครับ โพเงินไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีแม่เลี้ยงนะครับไม่มีแม่รับ ก็เอามาแต่ตัวเล็กๆก็ มีแต่ควานฝึกให้กินนะครับ พอโตมาก็เอาได้เอา เข้ากับสาวขันเงินเรา ให้ฝึกกินอาหารกับสาวขันเงินของเรานะครับ ก็เลยกินดีนะ เข้ากับสาวขันเงินนี่ตัวเชือกไหนไม่เคยกินอะไรกินเป็นหมด สอนน้องๆเก่งมาก สาวขันเงินนี่ ปกติจะให้ทีละน้อยนะครับ แต่นี่ควานให้โอ้โหให้อาหารเยอะมากครับ ไม่โตเร็วให้รู้ไปนะครับ กินเมิดบ่นี่
เมิดเลย
ขึ้นนี่นะ
เมิดเกลี้ยงตับ
บ่เหลือเลยแม่นบ่
บ่เหลือเลย
โอ้โหควานบอกว่าไม่เหลือนะครับ นี่เดี๋ยวควานหลายจะพาไป ดูนะครับ ดูใกล้ๆเลย ไม่ต้องกลัวครับไม่ได้ถืออะไร ดูนะครับ นี่ฮะ กองหญ้า โอ้โห สุดยอดเลยนะครับกองหญ้าของโพเงินนี่ มาดูใกล้ๆนะครับ พ่อพารูปหล่อของเรา ดูแต่ด้านหน้าดูด้านข้างบ้างนะครับ เดี๋ยวควานหลายจะพาไปดูด้านข้างๆนะครับ น้องกลัวนะครับ น้องกลัวขากล้อง ควาน พ่อควานเขาบอกว่าน้องกลัวขากล้อง ขากล้องเรามันเอ่อ ยาว เหมือนแบบหอกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนไม้เรียว กลัวโดนตีนะครับ โตเร็วๆมากนะครับ ก็ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินนะครับ ขอบคุณ ทุกไลค์ทุกติดตามนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ที่ ให้กับช่องพังขันเงินด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับผม ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อแจ้งเตือน เวลาควานหลายจะมีคลิปออกใหม่ๆมาให้ดูจะได้ไม่พลาดนะครับ สุดยอดเลยกิน โอ้โหพ่อพายของเรา กินอาหารเก่งมากครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้
ไปหับแล้วป่ะนี่
น้องโพเงินกับควานหลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับโพเงินหันมานี่มาหันมานี่มา สวัสดีก่อนเร็ว หันมา ครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนเร็ว ครับก่อนเร็ว ครับ ครับแม่ เสียงหวานๆหน่อยเสียงไปไหนครับก่อนเร็ว ครับก่อนเร็ว ครับ โอ้โห สวัสดีแล้วนะครับ
เห็นคน
สวัสดีครับผม